นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่ พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่ พระสมุหวัลลภวรโพ ด็อกเตอร์เจ้าวัดวัดสายมาเหนือ พระ มหา สนั่นจันทวันโน เปรียญ 8 ประโยค อาจารย์ใหญ่สำนักศาสนศึกษา วัดบางไผ่ พระอารามหลวง อำเภอ บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ขอถวายความเคารพแด่ พระคุณเจ้าคณาจารย์ ครูบาอาจารย์ ตลอดจนเพื่อนสัตมิกทุกๆรูป วันนี้ขอยืมใช้สถานที่ทำรายการ เสริมปัญญาพัฒนาจิต โดยอธิปญฺโญภิกขุ เป็นสถานที่ ห้องเรียน พระปริยัติธรรมของ สำนักศาสนศึกษา แผนกบาลี แห่งวัดบางไผ่พระอารามหลวง จะกล่าวถึงเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ 10 ชีวิตที่ว่างเปล่า คนบางคนนะญาติโยม อาจจะไม่ได้คิดเนื่องจากมีความเป็นอยู่อย่างสุขสบาย นั่งๆนอนๆ มีความสุขอยู่ไปวันๆหนึ่ง บุญก็ไม่ได้ทำ กรรมก็ไม่ได้สร้าง คนนี้จะชื่อว่าเป็นคนมีบุญหาได้ไหม เพราะ ไม่ได้ทำบุญคือความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง และก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนมีบาป เพราะเขาไม่ได้ทำบาปกรรมอะไร นั่งๆนอนๆ คนอย่างนี้ท่านว่าไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ ใช้ชีวิตให้หมดเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ เป็นชีวิตที่ว่างเปล่า มันมีหลักการทำบุญนะญาติโยม ชีวิตที่มีประโยชน์ มีโอกาสที่จะทำความดีได้มาก ทางพระพุทธศาสนากล่าวไว้ถึง 10 วิธีนะ วิธีที่ 1 การเสียสละสิ่งของของตนให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น จะเป็นพระภิกษุสามเณรก็ตาม จะเป็นมารดาบิดา หรือท่านผู้มีอุปการะคุณต่างๆก็ตาม หรือจะเป็นคนยากจนข้นแค้นก็ตาม พอให้เขาเราชื่อว่าทำบุญด้วยการให้ 2 มีเมตตาปราณีต่อกัน ไม่เบียดเบียนร่างกายของกันและกัน และไม่ทำลายผลประโยชน์ของคนอื่นด้วยวาจา ชื่อว่าการทำบุญด้วยการ รักษาศีล ข้อ 3 การฝึกจิตใจให้สงบ ไม่ปล่อยให้ฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆ ชื่อว่าการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา 4. การรักษามารยาทให้เรียบร้อยไม่แข็งกระด้าง เคารพบุคคลที่ควรเคารพ ชื่อว่าการทำบุญด้วยการถ่อมตน 5. การไม่นิ่งดูดาย เห็นคนอื่นมีธุระการงานก็หาทางช่วยเหลือตามความสามารถชื่อว่าการทำบุญด้วยการขวนขวาย 6. เมื่อทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่หวงแหนผลของความดี ตั้งใจแผ่ความดีให้คนอื่นได้รับส่วนแห่งความดีบ้างโดยการชี้แนะหรือแนะนำชื่อว่าทำบุญด้วยการให้ส่วนบุญ คือให้คำแนะนำชี้แนะ หรือบอกวิธีการทำความดีนั้นๆ 7. เมื่อได้รู้ได้เห็นคนอื่นทำความดีก็ไม่เป็นคนอิจฉาตาร้อน ตั้งจิตอนุโมทนาส่งเสริมความดีของคนอื่นชื่อว่าทำบุญด้วยการอนุโมทนาบุญ 8. เป็นคนสนใจในการฟัง เมื่อมีใครเขาแนะนำสั่งสอน ก็ตั้งใจฟังด้วยความเคารพหรือสนใจในการอ่าน ศึกษาหาความรู้ เป็นการเสริมสร้างปัญญาบารมี อันจะเป็นประโยชน์แก่ตนชื่อว่าการทำบุญด้วยการฟัง การอ่านนะ 9 ข้อบุญกิริยาวัตถุข้อ 9 นะ เมื่อมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ตระหนี่ความรู้หาโอกาสแจกจ่ายความรู้แก่คนอื่นด้วยความหวังดี ชื่อว่าการทำบุญด้วยการชี้แนะ บอกกล่าวให้เขามีความรู้ให้เขามีปัญญา 10. พยายามปรับปรุงความคิดเห็นของตนให้ตรงต่อเหตุต่อผล เชื่อผลของความดีความชั่ว ชื่อว่าการทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ตรง ตามหลักการทำความดีทั้ง10ประการดังกล่าวนี้จะเห็นได้ว่าการทำบุญนั้นไม่เลือกการสถานที่แม้ไม่มีเงินทองเลยก็อาจทำบุญได้ ประการสำคัญขึ้นอยู่กับผู้ที่จะทำความดี ถ้ารู้จักความดีแล้วมีโอกาสทำความดีได้ทุกเวลา การกระทำความดีก็คือการทำบุญนั่นเอง จะสังเกตได้ว่า เวลาเราทำความดีจิตใจก็จะผ่องใสเยือกเย็น แต่ถ้าไม่รู้จักความดีหรือการทำของหรือการทำบุญแล้วเนี่ย ก็จะไม่ได้บุญนะ บางทีกลับจะได้บาปเสียด้วยซ้ำไป ในท้ายที่สุดแห่งคาถา ขออำนาจ คุณความดีทั้งหลายในสากลพิภพ จงคุ้มครองญาติโยมทั้งหลาย ผู้ได้รับฟังรายการเสริมปัญญาพัฒนาจิต ขออ้างเอาความศักดิ์สิทธิ์ของพระรัตนตรัยคุ้มครองญาติโยมทั้งหลาย ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย จงมีเงินทองใช้ อย่าให้ขาดมือ อยู่ในทานศีลภาวนาทุกคนทุกคนตลอดกาลนานเทอญ